นิทานไม่แก่
สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับ พระเอก ดาวพระเอกก็ใช่นะคะท็อปธนาชัย จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะที่ขึ้นกับระเบียบวาทะศิลป์น้องขอลงไปทำความฝันของตัวเองก่อนนะคะ อันนี้แสดงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพนะคะ ขอบคุณบ้านครูณัฐ Story นะคะที่ให้ชมคลิปน้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ยังไงก็รักเหมือนเดิมนะครับ ทั้งดาวร้ายทั้งพระเอกเนาะเป็นทุกอย่างแม้กระทั่งผู้กำกับบทนะคะ แต่ยังไงน้องก็ ยังให้กำลังใจพ่อและก็จะมาทำ อยู่ด้านหลังนะคะ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ท็อปธนาชัยอยู่กับใครที่ไหนทำธุรกิจตัวเองก็ไปช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด ซับสปอร์ต น้องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะในคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้นฟ้อนส่งท้ายครับจากพี่น้องฟ้อน ด้านหลังขอเสียงหน่อยแล้ว สุดยอด ดวงใจ ทำไมคิดถึงเขาจังเมื่อมองเห็นเขานั่งคุยใจเนื้อตาปิดตาบอกว่าไม่ลืมมันไปนานก็พลันลืมแค้นแสนรัก ใจดีที่นี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาเรานากัดฟันเลืมเขา เลือดขอบตามือกลางหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว ที่นักเกี่ยวหัวใจของคนหาเราคนคนคงคือลูกกิ่งคนกิ่งแล้วนะตาบาเป็นอย่างน้องตาไม่มองหาเจ๊แต่เท่ากำดามาตัวมาเท่าจ่อยตั้งแต่หน่อยตอนนี้คุณนักตุนกอบแล้วมาได้ที่มาลอยละมองก่อนด้วยความเมตตา เธอจะรัก ห่วงห่วงเธอทุกวันฉันทำตัวไม่มาตัวแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบกลับแต่อะไรไม่ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตหากเธอนี้เหมือนร่างไม่มีชีวัน รำมันลอยมาอ่อนเพราะว่อนฟ้าตั้งใจไม่ปากปูนแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าเจ้าไม่เอาโตมีว่าตนเงียบตะวันละตะวันแดงเจ็ดก่อนให้แดงว่าคนของพี่เสียงบางนี่ว่าคนเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึงน้อง ขอบคุณครับ